ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยครับผม เดี๋ยวมีชมให้ดูกันวันนี้ก็เผื่อจะชอบกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวมาดูชมกัน จะมาสายหน่อยพอดีคุยกับน้อง น้องในหมู่บ้านพอดีมาหาบอกว่าเฮีย มีอะไรให้ผมทำบ้างไหมวันนี้ เพราะว่าคือน้องเขาเคยมาของานทำ ก็เลยว่าเฮียไม่มีอะไรให้ทำหรอกวันนี้ พอดีไม่มีตังค์จ่ายก็เลยให้น้องไป40 บาท วันหลังค่อยว่ากันค่อยมากันแล้วกันก็เดี๋ยวมาดูชมนะครับผมมาดูชมกัน ก็มีต้นนี้แหละนะอันนี้ต้นใหญ่นะไม่ใช่ต้นเล็กนะครับผม ไม้เสียบสีเดียวกันนั่นแหละสองกิ่งนะปวดอ้วนอันนี้ลูกผสมญี่ปุ่นฮอลแลนด์ ตัวนี้ก็ลูกผสมญี่ปุ่นฮอลแลนด์อันนี้จะเป็นสีชมพูนะชมพูตัวนี้ก็ความสวยนะความสวยได้โอเคไม้สมบูรณ์ อันนี้กระถางกี่นี้ไม่รู้นะแต่ว่ากระถางเล็กกัน8 นิ้วนะกระถางเล็ก8 นิ้วอันนั้นก็ใหญ่ขึ้นมาไม่รู้ว่ากี่นิ้วกัน ตัวนี้จะเป็นสีชมพูชมพูดอกซ้อนนะดอกซ้อน ตัวนี้จะเป็นสีนี้นะจะเป็นออกเหลืองๆแบบนี้นะจะมีสีชมพูปะปนมาด้วย ตัวนี้ไม่ได้ขายเพราะตัวนี้ไม้ไม่สมบูรณ์ไม้กิ่งไก่คำหักนะ ชุดนี้ ไป380 บาทเท่านั้นเองรวมส่งทุกอย่างนะ ต้นใหญ่นะเนี่ยมันเต็มกล่องแล้ว380 บาท ไปชุดนี้ มาดูชุดนี้ชุดนี้ก็จะมีอันนี้เป็นแก้มส้มนะเป็นไม้สีส้มนะ เป็นไม้สีส้มต้นนี้ต้นสูงนะไม้เสียบสูง ไม้เสียบสูงตัวนี้จะเป็น ตัวนี้แหละนะอันนี้จะเป็น ระฆังทอง พอดีพ่อผมแกบ่นให้ไก่ ไก่แกเองนั่นแหละแกเลี้ยงแกก็บ่นให้มันกินข้าวกับไก่ไก่มากินข้าวด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ดอกตัวนี้เช่นกัน ตัวเดียวกันเช่นกันนะครับผมตัวเดียวกันเช่นกันตัวเดียวกันเช่นกันช้าๆหน่อยสิ อันนี้มันใหญ่เต็มกล่องแล้วไม่พอ ใช่ไหม ตัวนี้เอา400นะชุดนี้ใหญ่ๆ400แต่ให้นี่ไปด้วย ให้นี่ไปด้วยนะ ให้ตัวนี้ไปด้วย เต็มกล่องแน่นๆ เอาไป400 บาท คุ้มมากนะชุดนี้400 บาทคุ้มมาก ชุดนั้นเอา380พอเดี๋ยวมาดูไม้ชั้นเดียว ไม้ชั้นเดียวให้เลือกต้นได้ แต่ว่าให้ได้4 ต้นเพราะว่าไม้เต็มกล่องนะให้ได้4 ต้นนะ จะไปตัวนี้ ตัวนี้จะเสียบสองกิ่งอันนี้จะเป็นใบด่างแบบนี้ดอกจะเป็นแบบนี้นะดอกชั้นเดียวแบบนี้นะ อันนี้เป็นดอกชั้นเดียว ก็โฟกัสมาแล้วดอกอันนี้ดอกนานก็เลยไม่สวย เป็นดอกแบบนี้นะ ชั้นเดียวตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น เกล็ดธิดานะ อันนี้เป็นไม้ตัวนี้นี่แพงสุด แต่ว่าแปลกที่ขายไม่ได้ จะขายแค่ตัวนี้ตัวเดียว ว่าทำไว้ไม่กี่ต้นหรอก ไม่เห็นดอกไม่เห็นดอกยังไงก็ต้องซื้อแน่นอน อันนี้คือเกล็ดธิดาไม่มีตัวอย่างดอกให้ดู เกล็ดธิดาแล้วก็ตัวนี้ อันนี้จะเป็นชบาแก้วชั้นเดียว สีชมพู ไม่มีตัวอย่างดอกเช่นกัน เพราะว่าไม่บานในบ้าน อันนี้ก็เป็นแหวนเพชร ชั้นเดียวเช่นกัน อันนี้เป็นอังกอร์ชั้นเดียวเช่นกัน อังกอร์น่าจะมีกันเยอะแล้วเนาะ ให้สิทธิ์เลือกได้แค่ สี่ต้นเท่านั้น นะให้เลือกได้สี่ต้นเพราะมันเต็มกล่องให้ไปหมดไม่ได้ มันใส่กล่องไม่ได้ครับผม เพราะว่าผมคิดว่ายังไงต้นนี้น่าจะมีท่านไหนเอา อันนี้เป็นรากฮอลแลนด์นะ อันนี้มีตำหนินิดหน่อย แต่ว่ามันสวยดีนะทำให้มีความสวย แต่ว่าหายหมดนะ ผมคิดว่าต้นนี้มันตอใหญ่ คิดว่าน่าจะเลือกต้นนี้บ้างนะแต่ต้นนี้ยังไงก็ให้ไปต้นนี้ให้ไปเป็นต้นยืน เพราะว่าราคา500สี่ต้น500รวมส่งนะสี่ต้น500รวมส่ง ต้นนี้ให้ไปเป็นต้น ยังไงต้นนี้เป็นต้นยืน เป็นตัวยืนไหมเนาะออกถือว่านี่เป็นตัวยืนนะให้ไป อันนี้ไม่ต้องห่วง อันนี้ผมขายในราคานี้นะ เดี๋ยวที่อื่นนะไปซื้อนะ ถ้าเป็นเกล็ดธิดานะ ยังไงต้นหนึ่งก็ตก400ค่าส่งอีก80 บาท480 บาทต่อต้น ต้นเล็กกว่านี้อีก อันนี้ไปหมดเลย500 บาท แต่ว่าเลือกได้แค่สี่ต้น ว่าผมแกกำลังกินข้าว แกบ่นให้ไก่ ไก่แกแหละให้จะกินกับแก ไก่แกไม่กินข้าวกับแก นะตอนนี้แหละแล้วผมจะออกไปทำงานกินข้าวแล้วจะออกไปทำงานที่ทุ่งนา ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณมากครับผมก็เอา380 บาทพอชุดนี้สามต้น ชุดนี้ผมให้สี่ต้นเลย ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมเอา400อันนั้นผมเอาสี่ต้น ผมให้500 500ผมเอาไม่ใช่ให้คุณ ผมเอาผมเอาตังค์คุณเอาต้นไม้ไปมันจะกลับไปกลับมานี่ พูดไปพูดมารู้สึกมันจะวนไปวนมายังไงไม่รู้ ไปเท่านี้แหละครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ